ยิ่งใหญ่อลังการสมการรอคอย จังหวัดชัยนาทร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอเชิญเที่ยวชมงานมหกรรมหุ่นฟางนกจังหวัดชัยนาทของดีสีท้องถิ่นและงานกาชาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สามสิบเจ็ด สิบเอ็ดถึงยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาทร่วมสักการะศาลหลักเมืองและนมัสการรูปหล่อหลวงปู่สุข สิบเอ็ด มีนาคมพิธีเปิดงานมหกรรมหุ่นฟางนกและงานกาชาดปี หกห้า ชมหุ่นฟางนกไฮเทคและหุ่นฟางนกสวยงามโมบายนกท่ามกลางสวนป่าสวยงามประกอบแสงสีเสียงชิงโชคกับร้านสกุณากาชาดจังหวัดถ่ายรูปหุ่นฟางนกถ่ายรูปกับนกแก้วมาคอและนกซันคอนัวชมการแสดงวิถีไทยวัฒนธรรมไทยของเยาวชนจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าเกษตรและสินค้าราคาถูกมากมายทุกๆวันพบกับกิจกรรมโชว์บนเวทีชมการแสดงวัฒนธรรมและของดีแต่ละอำเภอ อย่าพลาดงานใหญ่ที่ทุกท่านรอคอย หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเชิญเที่ยวชมงานมหกรรมหุ่นฟางนกจังหวัดชัยนาทของดีสีท้องถิ่นและงานกาชาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สามสิบเจ็ด เที่ยวอย่างมีความสุขสนุกและปลอดภัยอย่าลืมปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ
เที่ยวชมสวนนก วิหกบินร่อนทลา แวะซื้อของฝากจากมา สุกุราที่มาเยี่ยม เยือน